เรียนรู้ศึกษาเพื่อพัฒนาตนเอง สวัสดีค่ะ ดิฉัน Panuphong Gawwisedhong นักศึกษาชั้นปีที่สามคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาวิชาภาษาไทยค่ะ วันนี้จะมาเล่าในเรื่องของแนวทางการพัฒนาการศึกษาของไทยให้ทัดเทียมกับต่างประเทศ เรามาดูกันค่ะว่าประเทศไทยนั้นเราจะมุ่งสู่ต่างประเทศได้ยังไง เชิญค่ะ ก่อนที่จะทัดเทียมกับต่างชาติหรือต่างประเทศ เรามามองดีกว่านะคะว่าการศึกษาของไทยในปัจจุบันนั้นเป็นอย่างไรนะคะ การศึกษาของไทยในปัจจุบันนะคะดิฉันมองว่าสังคมนะคะเน้นในเรื่องของสังคมในเมืองมากกว่า จึงทำให้สังคมชนบทนั้นไม่มีการพัฒนาหรือพัฒนาได้ช้านะคะทำให้การศึกษาของไทยนั้นมีหลายระดับค่ะ เหมือนพ่ออีฉันนะคะพ่ออีฉันส่งฉันมาเรียนในเมืองค่ะ จากชนบทมาเรียนในเมือง ทำให้ตัวอีฉันเองนะคะ ต้องอยู่ในเมืองเป็นส่วนมาก แล้วเมื่อประสบความสำเร็จแล้วในเรื่องของการศึกษา อีฉันก็ต้องทำงานในเมือง ส่วนน้อยนะคะ เป็นนักศึกษาส่วนน้อยที่จะกลับไปทำงานที่ชนบท นี่แหละค่ะ ทำให้เกิดช่องว่างระหว่างการศึกษานะคะ แล้วชนบทก็ไม่ได้ขึ้นมาสักทีนั่นเองค่ะ ทำไมการศึกษาของไทยนั้นช้ากว่าต่างประเทศนะคะ อีฉันมองว่าตลอดระยะเวลากว่าหนึ่งทศวรรษที่ผ่านมานะคะ การศึกษาของไทยนั้นได้จัดระบบการศึกษาที่มีการเปลี่ยนแปลงระบบการศึกษาแต่ยึดในกรอบเดิมนะคะ ก็คือเปลี่ยนแปลงไป ก็ต้องมีโรงเรียน นักเรียน คุณครู และหลักสูตรนะคะ ที่เน้นในเรื่องของเฉพาะเรื่องนะคะ ที่ไม่ได้มองถึงสภาพสังคม หรือว่าความสำคัญของสิ่งแวดล้อมอย่างอื่นอย่างใดเลยนะคะ ให้เท่าเทียมหรือเป็นเพียงการปรับเปลี่ยนในรูปแบบนั้นๆ แต่ยึดในกรอบเดิมนะคะ ไม่ได้บอกให้ผู้เรียนต้องศึกษาเพิ่มเติมตัวนั้นตัวนี้นะ ต้องมีวิชาที่ตัวเองชอบมากๆนะ แล้วต้องศึกษาตัวนี้ด้วยนะ แต่ศึกษาวิชาอื่นนะ พอให้รู้ประมาณ พอให้รู้สังคม อันนี้ยังไม่มีนะคะ ทำให้การศึกษาของไทยนั้นค่อนข้างที่จะล้าสมัยค่ะ และอีฉันมองว่าการทำแบบนี้ไม่พ้นการพายเรือในอ่างนั่นเองนะคะ ต่อให้จะเปลี่ยนเรือกี่รอบนะคะ ก็ยังว่ายในอ่างเหมือนเดิม หรือพายในอ่างเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งการทำแบบนี้นะคะ ไม่ต่างจากการที่เรานำเอารูปแบบการศึกษาจากต่างประเทศหรือชาติตะวันตกมาเรียนนะคะ ตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด นะคะ ถ้าการศึกษาของไทยยังเป็นแบบนี้อยู่นะคะ ก็คำนึงถึงอะไรคะ คะแนนของผู้เรียน จิตสำนึกของผู้สอน และสังคมนะคะ ทำให้นักเรียนกลายเป็น เชือกผูกติดกับอะไรก็ไม่รู้นะคะ มีความรู้ที่ไม่ต่อเนื่อง ปฏิบัติได้ไม่ต่อเนื่องนั่นเองนะคะ แท้จริงแล้วค่ะหลักสูตรยังคงเน้นในเรื่องของการวัดผลของผู้เรียน การประเมินของผลของคุณครู วัดผลของผู้เรียนผ่านการท่องจำ วัดผลของคุณครูผ่านการท่องจำหรือว่าผลงานของนักเรียน เนี่ยค่ะ เราติดแต่ประเมินนะคะ จนไม่ได้มองถึงสภาพบุคคลหรือสภาพผู้เรียนว่าควรเป็นยังไง ควรไปต่อยังไง เรามองเพียงแค่ระยะสั้นนะคะ ทำให้การศึกษาของระยะยาวนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างมากนะคะ ทำให้มีการเรียนรู้ในชีวิตในห้องเรียนก็ค่อนข้างเยอะค่ะ แต่ประสบการณ์จริงนั้นค่อนข้างน้อยนะคะ เพราะว่าหนังสือบางเล่มก็ไม่ได้สอนให้รู้ถึงชีวิตของแต่ละคนที่คล้ายกันนั่นเองค่ะ ฟังมาแล้วนะคะว่าการศึกษาของไทยนั้น ค่อนข้างที่จะช้าหน่อยนะคะ แต่ทำยังไงล่ะคะ เราต้องทำยังไงเนี่ย การศึกษาของไทยถึงจะเท่าเทียมกับต่างชาติ หรือว่าได้ทันโลกทันเทคโนโลยีนะคะ ดิฉันมองว่าข้อแรกค่ะ การศึกษาของไทยนั้นนะคะ จะต้องศึกษามุ่งเน้นนะคะ เน้นและมุ่งค่ะ ในเรื่องของการสร้างคน สร้างงาน สร้างชาติค่ะ ซึ่งเป็นการศึกษาที่องค์รวมบูรณาการนะคะ หรือว่าการเชื่อมโยง ให้มุ่งสู่ประเด็นปัญหาต่อไปนะคะ ทำให้การแก้ปัญหาของแต่ละคนนั้นที่ไม่เหมือนกัน แล้วก็แก้ปัญหาได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะคะ นอกจากนี้เราต้องเชื่อมโยงกับอะไรคะ เศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรม รวมถึงศาสนานั้นๆนะคะ เข้าใจในทุกๆเรื่องนะคะ สองค่ะ ดิฉันมองว่านะคะ ข้อนี้ทุกท่านต้องอยากได้ฟังแล้วก็อยากได้ยินแน่นอนเลยนะคะ ดิฉันมองว่าข้อสองนั้นก็คือการศึกษาของไทยต้องเน้นในเรื่องผลของผู้เรียนนะคะ เน้นในเรื่องของทางระดับนโยบาย แล้วก็ระดับการเรียนการสอนนะคะ โดยเฉพาะการเรียนการสอนที่กำหนดนโยบายในเรื่องของการกำหนดว่าผู้เรียนจะต้องได้อะไรบ้าง และการจำกัดว่าผู้เรียนต้องมีอะไรต้องได้อะไรเป็นหลักพื้นฐานนะคะ ทำให้ผู้เรียนนั้นจะได้ความรู้ที่เพิ่มมากขึ้น และเปิดโอกาสให้ผู้เรียนนะคะ ได้เสนอความคิดเห็น และคุณครูนั้นจะต้องยึด การประเมินนักเรียนเป็นหลัก ไม่ใช่การประเมินของคุณครูเป็นหลัก ถ้าหากการประเมินของคุณครูเป็นหลัก ก็แน่นอนค่ะ เหมือนอย่างที่เราเห็นนะคะ คุณครูก็จะมีเวลาในเรื่องของการประเมินตัวเองมากขึ้น และเด็กก็จะมีเวลาไขว่คว้าหาข้อมูลมากขึ้น แต่ข้อมูลที่นักเรียนหาอาจจะยังมีความรู้น้อย หรือวุฒิภาวะน้อย ทำให้การศึกษาของนักเรียนหรือการค้นหาของนักเรียนนั้น บางเรื่องเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมไม่สมควรและไร้สาระนั่นเองนะคะ ครูผู้สอนค่ะต้องเปิดโอกาสนะคะ แล้วก็ยึดหลักเป็นสำคัญก็คือเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้รู้จักถามตอบนะคะ ไม่ใช่ว่าบางประเด็นปัญหานั้น ครูผู้สอนมองว่ามันไม่ใช่ประเด็นที่สมควรถาม ครูนั้นจึงไม่ตอบนักเรียนนะคะ สิ่งนี้ทำให้นักเรียนนั้นมีข้อสงสัย และอาจจะไปค้นหาด้วยตัวเอง และสุดท้ายมันค้นหาผิดวิธี ผิดการกำกับตัวได้อย่างผิดวิธีนะคะ ทำให้การศึกษานั้นไม่ประสบความสำเร็จ หรือการสอบถามนั้นไม่ประสบความสำเร็จอาจจะเกิดภัย ทีหลังก็ได้นะคะ ว่าสิ่งตอบมาหรือสิ่งตอบแทนนั้นจะเป็นอย่างไรนั่นเองนะคะ นอกจากนี้นะคะที่เราในพูดในเรื่องของคุณครูนั้นได้เห็นศักยภาพของเด็กเป็นหลักนะคะ การที่ทำแบบนี้นะคะทำให้เด็กนั้นก็มีความเชื่อมั่นในตัวคุณครูเหมือนกันนะคะว่าครูคนนี้แหละครูคนนี้ที่ฉันจะต้องเป็นไอดอลของฉันแล้วก็เป็นแบบอย่างของฉันนะคะ นอกจากนี้เรื่องที่สามก็มีความสำคัญเป็นอย่างมากนะคะ ก็คือการศึกษาไทยนั้นต้องมุ่งเน้นในเรื่องของแรงงานคุณภาพเป็นหลักนะคะ ก็คือ คนเก่งจะชอบอยู่ในส่วนที่เก่ง เช่น อยู่ในสังคมใหญ่ อยู่ในโรงเรียนใหญ่นะคะ ถ้าเราทำแบบนี้ก็จะได้เพียงแค่กระจุกเดียวนะคะ เราก็ต้องสร้างพื้นที่เข้มแข็งนะคะ ไปกับชุมชนพื้นที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นชุมชนสถานศึกษาองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ รวมถึงสิ่งต่างๆ ทั้งรัฐและวิสาหกิจรวมถึงเอกชนเองที่สามารถบูรณาการได้ด้วยกันและพร้อมกันนะคะ การทำแบบนี้นะคะ จะทำให้มีระบบทรัพยากรที่ดีขึ้นนะคะ ในเรื่องของครอบครัวชุมชนสังคมนะคะ แล้วก็องค์กรชุมชนรวมถึงสถาบันอื่นๆได้ ที่มีการยกระดับที่สูงขึ้นกว่าเดิมนะคะ เรื่องที่สี่เรื่องสุดท้ายแล้วนะคะ สำหรับประเทศไทยควรทำยังไงนะคะ ถึงจะมีการยกระดับนั้นให้เท่าเทียมกับต่างประเทศนะคะ หรือว่าต่างชาตินะคะ เรื่องที่สี่ฉันก็มองว่าการศึกษาของไทยนั้นควรนำเอาเทคโนโลยีมาจัดการเรียนการสอน เช่น ถามว่าออนไลน์ในช่วง New Normal เป็นเรื่องดีไหม มันก็อาจจะไม่ดีเพราะว่าผู้เรียนนั้นอาจจะไม่ได้ สนใจในเรื่องการเรียนมากเท่าไหร่ อาจจะมีการเล่นเกมบ้าง หรือว่าการทำอย่างอื่นบ้างโดยขาดการเรียน แต่อย่างไรก็ตามถ้าเรามีการปลูกฝังตั้งแต่ตอนแรกในเรื่องของการเรียนออนไลน์ ก็จะทำให้มีการปูพื้นฐานในเรื่องของการเรียนออนไลน์เมื่อเกิด สถานการณ์เหมือนสถานการณ์ปัจจุบันเราก็จะได้ต่อเนื่อง ไม่ได้หยุดชะงักในเรื่องของการเรียนนะคะ นี่เป็นการปะติดปะต่อนะคะ ทำให้เราทันยุคทันสมัยนะคะ และนอกจากนี้เป็นการบูรณาการด้วยนะคะ การนำเอาเทคโนโลยีการสอนสมัยใหม่ รวมถึงการเรียนการสอนในสมัยเดิมมาบูรณาการกัน ก็จะมีเราก็จะได้เห็นข้อแตกต่าง แต่เราก็จะไม่แตกแยก เราเข้าใจถึงในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนที่มีเทคโนโลยีเข้ามา อดีตค่ะ มีการเขียนกระดาน แต่ปัจจุบันมีการลงสไลด์ ถ้าเราปรับเปลี่ยนทั้งสองอย่างให้เข้ากัน มันก็จะไปได้ดีและดีเลิศประเสริฐศรีและแจ๋วเลยล่ะค่ะ เมื่อเราได้ยินมามันก็ค่อนข้างที่จะเศร้าเหมือนกันนะคะ ว่าการศึกษาของไทยแล้ว เอ๊ะ เมื่อรู้ขนาดนี้แล้วอ่ะ อีฉันอยู่ในระดับที่เท่าไหร่นะของการศึกษา ที่เขาได้จัดระเบียบกันนะคะ ซึ่งข้อนี้นะคะเป็นข้อสำคัญนะคะ ทำไมประเทศไทย ต้องปฏิรูปการศึกษานะคะ อีฉันมองว่าจากเหตุการณ์นี้นะคะ จะต้องปฏิรูปนะคะ ก็คือประเทศไทยก็มีคุณภาพค่ะในระดับหนึ่งในการศึกษานะคะ แต่ประเทศไทยนั้นเมื่อเทียบกับต่างประเทศแล้ว ทั้งหมด สี่สิบเจ็ด ประเทศด้วยกันนะคะ การศึกษาของประเทศไทยนั้นอยู่ประเทศที่ สาม สิบสาม นะคะ เมื่อเทียบกับ สี่สิบเจ็ด ประเทศแล้วนะคะ แล้วก็มาไกลพอสมควรนะคะ มาไกลมากเลยนะคะ ทั้งนี้ค่ะ คุณภาพของผู้เรียนนั้น เราก็ไม่ได้รับการศึกษาที่เต็มที่หรือเต็มเวลา เฉพาะด้านทำให้การศึกษาของไทยแต่ละรายวิชานั้น มีผลการเรียนที่ค่อนข้างต่ำนะคะ เมื่อเทียบแล้วก็กรุ๊ปรวมกันหมดแล้วก็มาหารนะคะ ทำให้เรานั้นมีผลการเรียนที่ค่อนข้างต่ำเหมือนกันนะคะ ส่วนผู้สำเร็จการศึกษาแล้ว ก็ไม่มีความมั่นใจหรือพูดง่ายๆว่าไม่มีคุณภาพพอสมควรนะคะ บัณฑิตตอนนี้กับบัณฑิตเมื่อ ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีที่แล้ว มีคุณภาพและการรับผิดชอบที่แตกต่างกันนะคะ อาจจะพูดได้ง่ายว่าสมัยก่อนอาจจะจบยาก สมัยนี้อาจจะจบง่าย มันก็แล้วแต่หลักการเรียนการสอนของแต่ละคน หรือว่าแล้วแต่ไหวพริบปฏิภาณ ปฏิภาณไหวพริบนะคะ ของแต่ละคนนั่นเองนะคะ ว่าการเรียนการสอนนั้นขาดการ อบรมนะคะ บ่มเพาะในเรื่องของนิสัยนะคะ ในเรื่องของคุณธรรม จริยธรรม ภูมิปัญญาการใช้ชีวิตของไทย ตั้งแต่อดีตนะคะ เราสอนแต่ในเรื่องของการเรียนว่าวิชานี้ต้องเรียนอันนี้นะ วิชานี้ต้องเรียนอันนี้นะ เราไม่ได้มองว่าบ้านหนูมีตัวนี้นะ หนูชูบ้านหนูขึ้นตัวนี้นะ ส่วนบ้านนายกมีเรื่องนี้นะ บ้านนายกต้องชูเรื่องนี้นะ เราไม่ได้มองของเรื่องนี้นะคะ จึงทำให้การศึกษาของไทยนั้น มีการขาดอยู่บ้าง แล้วก็เกินอยู่บ้าง มันไปไม่พร้อมกันนะคะ การศึกษาของไทยนั้นอีฉันมองได้ว่ายังขาดประสิทธิภาพและประสิทธิผลนะคะ จึงต้องมีการยกระดับโดยการทำอะไรคะ ปฏิรูปนั่นเองนะคะ เพื่อให้มีการยกระดับที่ดีขึ้นให้เท่าเทียมแล้วก็ทัดเทียมกับต่างประเทศและต่างชาตินั่นเองนะคะ นอกจากนี้นะคะ การศึกษาของไทยนะคะ ยังมีการเหลื่อมล้ำเป็นอย่างมากนะคะ สภาพสังคมในปัจจุบันนะคะ ครูที่เรียนเก่งนะคะ หรือที่สอนเก่งก็จะอยู่ในสังคมนักเรียนที่เก่ง หรือว่าสังคมในเมืองนั่นเองนะคะ ส่วนสังคมชนบทนะคะ คุณครูที่เก่งนะคะ ก็จะมีนักเรียนที่ไม่เก่งนะคะ นั่นก็คือครูที่สอนวิทยาศาสตร์ในเมืองก็จะสอนเพียงแค่วิทยาศาสตร์ อาจจะหลายช่วงชั้นหรือช่วงชั้นเดียวก็เป็นได้ แต่ครูที่เก่งในชนบทก็ต้องสอนในเรื่องของวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ทั้งๆที่ตัวเองจบวิทยาศาสตร์มาเหมือนกันกับเพื่อนนะคะ ก็ต้องสอนในเรื่องของคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ภาษาไทย สังคมศึกษา หรือครูบางท่านนั้นนะคะ สอนภาษาอังกฤษด้วย และอาจจะไม่ได้สอนวิชาที่ตัวเองจบมาด้วยนะคะ อันนี้แล้วก็แล้วแต่การจัดแผนการเรียนการสอน การทำแบบนี้เรียกง่ายๆว่าการบูรณาการการเรียนการสอนโดยครูคนเดียวนะคะ ทำให้การศึกษาของไทยนั้นค่อนข้างที่จะล่าช้าไปอย่างมาก และไม่ประสบความสำเร็จ ไม่ประสบประสิทธิภาพและประสิทธิผลที่พอเหมาะพอควรนะคะ กับห้วงวัยห้วงอายุของทั้งผู้เรียนนะคะ แล้วก็ผู้สอนเองนั่นเองนะคะ มาถึงช่วงสุดท้ายของเราแล้วนะคะ ทุกท่านคะ การศึกษาของไทยทุกท่านก็จะได้มองเห็นแล้วนะคะว่าเป็นยังไง ถ้าเราจะทำให้เหมือนต่างชาติหรือต่างประเทศเราจะทำยังไงนั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะอีฉันก็มีแนวคิดหรือข้อคิดนะคะจากผู้ช่วยศาสตราจารย์อรรถพลอนันตวรสกุลค่ะ ซึ่งท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการศึกษาคณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ ซึ่งเป็นแนวความคิดที่ดิฉันจะมาเล่าให้ฟังค่ะ ในเรื่องของแนวทางการศึกษาของไทยที่พัฒนาเป็นทักษะใหม่นะคะ เพื่อช่วยเหลือเด็กให้อยู่รอดนั่นเองนะคะ ท่านผู้เชี่ยวชาญนะคะ ท่านได้กล่าวว่า ต้องพลิกโฉมห้องเรียนนะคะ แล้วก็กิจกรรมระหว่างครูและเด็ก เราต้องการครูที่มีความเคารพความแตกต่าง พยายามส่งเสริมความเป็นตัวตนของเด็กให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น เพราะโลกในอนาคตมีความเหมือนกันอาจไปไม่รอดนะคะ ก็คือถ้าเราอยู่ในโลกที่คล้ายกันกับคนอื่น เราอาจจะไปไม่รอด เพราะเราไม่ได้โตเร็วเหมือนเขานะคะ ความแตกต่างที่ทำให้เด็กมีจุดแข็งในตัวเอง สามารถเจอเส้นทางอาชีพและอนาคตของตนเองได้ง่ายกว่านั่นเองนะคะ ซึ่งท่านได้มองว่าและก็ได้บอกนะคะในเรื่องของการใช้ชีวิตในสังคมในห้วงปัจจุบันนั้น ถ้าเราอยู่ในสังคมที่เหมือนกับคนอื่น เราอาจจะช้ากว่าคนอื่น แต่นี่บางคนอาจจะไปเทียบสังคมชนบทของบ้านตัวเอง เมื่อเทียบกับตัวเองที่อยู่ในสภาพสังคมแล้วนั่นเองนะคะ เรามาโตไปพร้อมๆกัน และเราโตไปให้เท่าทัน แล้วก็รู้เท่าทันชาติต่อไป แล้วก็โตเท่าทันนะคะ ในเรื่องของการศึกษาที่มีการทัดเทียมกับต่างชาติต่างประเทศนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ อีฉัน Panuphong Gawwisedhong นะคะ นักศึกษาสาขาวิชาภาษาไทยชั้นปีที่สามนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาในธีมของอาจารย์หน่อยนะคะ ในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนนะคะ ของนักเรียนนั่นเองนะคะ ว่าการศึกษาของไทยนั้นจะต้องเปลี่ยนไปในแนวไหนนะคะ อาจารย์ของดิฉันท่านหนึ่งสอนไว้เสมอว่า การที่จะทำให้ผู้เรียนนั้นมีการประสบความสำเร็จในเรื่องของการเรียน ผู้เรียนจะต้องมีความสุขในห้องเรียน และผู้เรียนจะต้องสามารถตอบโต้กับผู้สอนได้นั่นเองนะคะ นี่เป็นเรื่องสำคัญและการค้นคว้าหาความรู้ของผู้เรียนก็เป็นเรื่องสำคัญมากที่สุดสำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ ลาไปก่อนแล้วนะคะ